เป็นอีกหนึ่งธรรมเนียมในทุกๆปีที่เหล่าผู้ที่ชื่นชอบแฟชั่นจะตั้งตารอ ชมชุดสุดปังที่ซุปเปอร์สตาร์สาวอย่างชมพู่อารยา เลือกใส่ไปเดินเฉิดฉายบนพรมแดงในงานเทศกาลหนังเมืองคานส์ โดยในปีนี้สาวชมพู่อารยาก็ได้บินลัดฟ้าไปร่วมงานเทศกาลหนังเมืองคานส์ครั้งที่ 77 หรือ Cannes Film Festival 2024 ณ เมืองคานส์ประเทศฝรั่งเศสเป็นที่เรียบร้อย พร้อมเปิดตัวด้วยลุคแรกสุดจึ้งแบบไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังกับชุดราตรีผ้ากำมะหยี่หรูสีดำเติมลวดลายด้านหลังด้วยผ้าซาตินสีครีมและสีน้ำเงิน ปักขอบด้วยลูกปัดสีทอง ซึ่งเป็นคอลเลกชันเก่าเก็บที่มีอายุมากกว่า 36 ปีจากแบรนด์
Pierre Balmain Haute Couture 1988-1989.
ปิแอร์ บัลแมง โอกูตู 1988 1989
โดยดีไซเนอร์ชื่อดังอย่างเอริก มอร์เทนเซน ซึ่งชุดนี้นะคะก็เป็นงานศิลปะทางแฟชั่นชั้นสูงที่เรียกกันว่าโอกูตูนั่นเองยังไม่พอค่ะในลุคนี้แม่ชมตัวมัมตัวมันดาของเรายังจัดเต็มประโคมชุดเครื่องเพชรสัญชาติฝรั่งเศสจากคอลเลกชัน High Jewelry
Hiver impérial.
ไฮเวอร์ อิมพีเรียล
จากแบรนด์
Boucheron.
บูเชรอง
ซึ่งทั้งสร้อยคอแหวนต่างหูมีมูลค่ารวมกันกว่า 120 ล้านบาทเลยทีเดียว บอกเลยว่าระยิบระยับแสบตาสู้แสงแฟลชสุดๆ ก่อนจะปิดจบ Total Look นี้ด้วยงานเมคอัพจากป้อมวินิต makeup artist คู่ใจ มือหนึ่งของประเทศไทยที่ทำให้ finish look ของลุคแรกของสาวชมพู่นั้น perfect สุดๆไปเลยค่ะมาต่อกันที่ลุคที่ 2 กันบ้างจากแบรนด์
Giorgio Armani.
จิออร์จิโอ อาร์มานี
ในคอลเลกชัน
Armani Privé Fall 2006.
อาร์มานี่ไพรฟ์ฤดูใบไม้ร่วงปี 2549
กับชุดเดรสยาวผ้าพลิ้วสุดหรู แต่ง detail ด้วยการไล่ layer ทำให้ชุดนี้มีความพลิ้วไหว ก่อนจะตัดหวานด้วยการเปลือยหลังโชว์ความเซ็กซี่แบบตัวแม่ และปิดจบด้วยเครื่องหน้าเครื่องผมที่ทำให้ชุดนี้ออกมาเรียบหรู สวยคลาสสิกสุดๆไปเลยค่ะ เรียกได้ว่าไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆค่ะสำหรับซุปเปอร์สตาร์สาวตัวแม่ของเราแค่2ลุคแรกของแม่ชมก็ทำเอาจึ้งทึ่งเสวขนาดนี้รอลุ้นเลยล่ะค่ะว่าจะมีลุคอื่นๆให้เราได้ชมกันอีกไหมแล้วจะปังจนคานตะลึงขนาดไหนรอติดตามกันเลยจ้า